คือความใจร้ายคือความใจร้าย
ทำไมกล้องมันเบี้ยวๆคะสวยละ เอาล่ะม.2 หลังจากที่เรานะคะมีอุปสรรคในการตัดต่อคลิปวิดีโอ ก็คือว่ามัน ตัดได้ค่อนข้าง และยากลำบากเหมือนกัน <laughs> มีแอปพลิเคชันหนึ่งมันให้แค่5นาที อ๋อ ตอนแรกครูนึกว่าเป็นเพราะ Wi-Fi แล้วมันก็ตัดจริงๆครูพูดไปคนเดียวเยอะมากเลยนะคะ เอาล่ะนะคะม.2 ใครที่เลือกระบบขับถ่ายนะคะ เป็น Mind Mapping ที่จะนำมาส่งเป็นชิ้นงานใหญ่เนาะ ก็อยากให้ทำส่งอยู่นะ งานเยอะมากเลย ก็รีบๆส่ง จริงๆ ถ้าเปิดมาที่โรงเรียนเด็กๆ อย่าลืมว่าถ้าเด็กเปิดเทอมมาที่โรงเรียนก็ตื่นตั้งแต่7โมงอะนะ6โมง7โมงมาถึงแล้วเด็กๆก็ยังใช้ชีวิตได้เด็กยังสู้ เพราะฉะนั้นอยู่บ้านมีงานบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ต้องช่วย ถึงเวลาเรียนก็ต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าต้องเรียน หรือถ้าใครมีธุระ ยิงทักษะชีวิตพวกนี้นะคะ ก็บอกครูได้วันนี้หนูไปทำนั่นทำนี่ แล้วก็มาตามงานทีหลัง ส่งทีหลังครูก็ให้นะ ครูก็เข้าใจนะคะ โอเคนะคะ ตอบเมื่อEP 1 EP 2 ไปแล้วทีนี้มาต่อที่ EP 3 นักเรียนจะเห็นเลยว่าไตนะคะ ไตของมนุษย์เนี่ยเป็นยังไงดูนะคะ ไตเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆเม็ดถั่วนะ มีกรวยไตนะคะ มีท่อปัสสาวะนะคะ บางครั้งนักเรียนจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะไม่ค่อยปัสสาวะนะ หมายถึงว่ากลั้นปัสสาวะหรืออะไรอย่างเงี้ย นักเรียนจะเห็นเลยว่า เราจะเริ่มปวดท้องน้อย นักเรียนจะเห็นตรงกระเพาะปัสสาวะนะ จะอยู่บริเวณท้องตรงนี้นะคะ หรือมันป่องๆแบบว่าแล้วถ้าเราอั้นฉี่นานๆนะคะ เราก็จะเป็น กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะคะ ก็จะต้องได้ไปหาคุณหมอประมาณนี้นะคะ เอาล่ะ มาดูต่อกันนะจ๊ะ
เผื่อทุกคนรู้
อันนี้สำคัญมากๆเลย เขาบอกว่าการกำจัดของเสียของคนที่สำคัญมากเลยมีอยู่3อย่าง 1 ไต โดยในไตเนี่ยนะคะ ในไตนะ คนเนี่ยจะมีไตอยู่2อันด้วยกัน นะคะ มีไตอยู่2อันด้วยกัน อยู่บริเวณนอกช่องท้องนะ คล้ายๆเม็ดถั่ว มีอันนี้นะคะ ถ้าเป็นเลือดเวนนะคะ เลือดเวนเนี่ย จะเป็นเลือดที่มีออกซิเจนน้อยเนาะ ส่วน artery จะเป็นเลือดแดงนะคะ เลือดดำเลือดแดงเนาะ จะมีออกซิเจนค่อนข้างเป็นไงคะ สูงนะคะ อันนี้จะมีออกซิเจนเป็นไงคะ น้อยนะคะ เด็กๆ นักเรียนจะมองเห็นนะเนี่ยไตชั้นนอกแล้วนี่เป็นไตชั้นในนะคะ แล้วเนี่ยตรงไตจะมีท่อลงมานะคะ อันนี้เรียกว่าท่อไตนะคะ จะมีท่อไต เด็กๆจะเห็นเลยว่านะคะ ท่อไตเนี่ยเขากำลังจะเข้าไปดูในท่อไต ท่อไตทำหน้าที่นะคะในการลำเลียงปัสสาวะ นะคะ นี่นะท่อไตนะคะ นักเรียนดูนักเรียนเห็นเนาะ ค่อยๆค่อยๆดูไปนะลูกนะ กระเพาะปัสสาวะนะคะ กระเพาะปัสสาวะก็จะลงมาตรงนี้นะคะ สะสมปัสสาวะเอาไว้นะคะ เราก็จะรู้สึกปวดๆแล้วเราก็ต้องขับถ่ายปัสสาวะออกไป ถ้าเราไม่ขับถ่ายปัสสาวะออกไปเราก็จะปวด เขาบอกว่า ท่อความยาวของ ถ้าผู้ชายเนี่ย ผู้ชายจะกั้นฉี่ได้มากกว่าผู้หญิง เพราะว่า ความยาวของท่อปัสสาวะยาวกว่ามากเลย ยาวตั้ง 20 เซนนะคะ แต่ผู้หญิงยาว 5 เซนอ่ะ ผู้หญิงจะปวดฉี่บ่อย สังเกตเลย ครูขาขออนุญาตปัสสาวะค่ะ ผู้ชายนี่นานมากเลยกว่าจะขอ นะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยท่อปัสสาวะเขายาวนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ ผู้หญิงเนี่ยก็เลยมีความที่จะเป็นกับอย่าอดอย่ากั้นฉี่นะผู้หญิงนะ เพราะว่าท่อปัสสาวะสั้น ดังนั้นถ้าผู้หญิงกั้นฉี่จะเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ นะคะ แบบนี้เนาะ ก็มาต่อกันนะคะ โครงสร้างหน้าที่ของไตใน 1 วันเนี่ย เลือดนะคะ ที่จะมาฟอกที่ไตเนี่ย 180 ลิตรด้วยกันเลย นะคะ เด็กๆอาจจะบอกว่าครูขามาท่องอ่าน PowerPoint ให้ฟังแบบนี้หนูก็อ่านได้ เด็กๆไม่อ่านหรอก ถ้าเกิดว่าคุณครูให้อ่านนะครูรู้นะคะ มันเป็นเนื้อหาที่จะต้องจำเนื้อหาที่เป็นในเรื่องของความจำในการอธิบายก็ต้องพูดแบบนี้นะคะ เต้นทุกเพลงก็ไม่ได้อะเนาะ การขับปัสสาวะออกนอกร่างกายนะ วันหนึ่ง 2.5 ลิตร นะ อีกครั้งนะ เลือดผ่านเข้ามาให้ไตฟอกวันละ 180 ลิตร แล้วก็ขับออกมานะคะ ขับออกมาเป็นปัสสาวะเนี่ย 2.5 ลิตรนะคะ เนื่องจากไตเนี่ยก็ต้องดูดน้ำแล้วก็สารต่างๆกลับไปด้วยนะคะ โดยโครงสร้างของไตประกอบไปด้วยนะคะ ในไตชั้นนอกนะ ไตมีไตชั้นนอก ไตชั้นในนะ ตั้งใจฟังให้ดี ไตชั้นนอกจะมีหน่วยไต ซึ่งอันนี้สำคัญมาก มีเป็นล้านๆหน่วยเลย ทำหน้าที่กรองของเสีย ถ้าครูถามว่าอะไรทำหน้าที่กรองของเสียม.2 ตอบทันทีหน่วยไต โน้ตเลยค่ะ เวลาโน้ตเขียนลงสมุดอย่างนี้ โครงสร้างของไต มีนอกมีในนอกเป็นอะไรอย่างเงี้ย ฟังแล้วจดเองต้องฝึกจดอย่าขี้เกียจ ถ้าใครคิดว่าเราจะเรียนไปข้างหน้า ถ้าใครขี้เกียจตอนนี้ก็ เห็นหลายคนนะเริ่มขี้เกียจเริ่มแบบไม่อยากทำแล้วไม่มีแรงบันดาลใจในการทำ นักเรียนคิดดูว่าคุณครูน่ะ มีเพจเป็นที่แบบว่าเกี่ยวกับเด็กๆอ่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนนะ ยิ่งตอนนี้เป็นสถานการณ์แบบเนี้ย ยิ่งซื้อชีต ยิ่งพยายามหาทุกอย่างขวนขวายให้ลูก ให้ได้เรียนนะคะ นักเรียนก็คิดดูเองว่า ตัวเรา จะทำมาหากินอะไรในอนาคต เราจะอดตายหรือเปล่าถ้าเราไม่ตั้งใจเรียน ตอนนี้หน้าที่เรามีอย่างเดียวคือเราเรียน เรายังไปทำงานหรืออะไรไม่ได้ ความรู้ต่างๆที่นักเรียนเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะได้ไปใช้ คุณขาหนูจะได้ไปใช้อะไรคะ วิทยาศาสตร์ เรื่องร่างกายหนูไม่ได้ใช้หรอคะ หนูไม่ได้รู้หรอกว่ามันเป็นยังไงในแต่ละวัน อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ไตชั้นในก็จะเป็นพวกท่อรวมของเสียต่างๆนะคะ ก็คือพวก นำเอาปัสสาวะออกนะคะ แบบนี้เนาะ ทีนี้โครงสร้างของหน่วยไต เด็กๆฟังคุณครูนะ คุณครูจะบอกว่าอย่างนี้ ตอนนี้เด็กๆเรียนเรื่องนี้นะ เด็กๆเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ง่ายๆแบบนี้เลยไต มีไตชั้น นอก และก็ไตชั้นในนี่แหละ เวลาเด็กๆเขียนลงสมุดเด็กๆควรจะเขียนแบบนี้นะคะ ไม่บังคับเขียนเพราะอะไร ตอนนี้มันเหมือนเป็นการศึกษาด้วยตัวเอง เด็กๆสามารถนั่งเล่นเกมได้ เด็กๆคิดดูว่าเด็กๆมานั่งเรียนสัก10นาที หรือ5นาที หรือ20นาทีในวันหนึ่งน่ะ เด็กๆต้องอดทนนะลูกนะ ไตชั้นนอกมีหน่วยไต หน่วยไตทำหน้าที่อะไรนะ กรองของเสีย ส่วนชั้นในเป็นไงคะ ชั้นในเป็นเรื่องของปัสสาวะที่จะขับออก ตอนนี้คุณครูจะพาเรียนว่าในหน่วยไตมีอะไรบ้าง 1 2 3 แบบนี้เนี่ย ถ้าเด็กๆย่อแบบนี้ในสมุดเด็กๆได้นะคะ เด็กๆก็จะเรียนรู้เรื่อง นะ ต้องขยันนะลูกนะในหน่วยไตมีอันที่1เลยคือคำว่าโกโมรูรัส ซึ่งโกโมรูรัสนะคะเป็นยังไงมาดูกัน นี่นักเรียนเห็นไหมเป็นขดๆสีแดงๆ โกโมรูรัสนะคะทำหน้าที่อะไรเอ่ย ทำหน้าที่เป็นเยื่อกรอง ให้เลือดผ่าน โบแมนแคปซูล นะคะเนี่ยนะคะโบแมนแคปซูลอยู่ตรงไหน โบแมนแคปซูลก็คือในกลมๆเนี่ยแล้วส่วน โกโมรัสเป็นเยื่อๆเป็นด่างๆอยู่ในนี้นะคะในท่อหน่วยไตนะ ก็ทำหน้าที่กรองของเสียนั่นเอง ถ้าเขาถามว่า กรองของเสียอยู่บริเวณไหนของไตก็อยู่หน่วยไต แล้วในหน่วยไตที่ทำหน้าที่กรองของเสียคืออะไร โกโมรูรัสนะคะ โกโมรูรัสเรามาดูกัน ต่อไปโบแมนแคปซูลล่ะ โบแมนแคปซูลก็คือเป็นรูปถ้วยๆนี่แหละ รูปถ้วยเนี้ย แล้วมีโกโมรูรัสอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ โดยโบแมนแคปซูลก็มีส่วนต้นนะ ส่วนเป็นห่วงๆแบบนี้นะเนี่ย ห่วงเฮนเลนะคะ แล้วก็ส่วนปลายทำหน้าที่อะไรคะ ถ้าส่วนต้นมันก็จะดูดกับ อะไรที่มันไม่ควรออกมาจากร่างกาย เช่นน้ำตาลกลูโครส อะมิโน อะไรพวกนี้นะคะ เอาดูดกลับไปให้ร่างกายใช้ ถ้านักเรียนรู้ไหม ถ้ากลูโคสออกมา แปลว่าเราเป็นเบาหวาน เวลาที่เขาบอกว่าไปปัสสาวะแล้วมีมดมากินน้ำปัสสาวะ นั่นแปลว่าปัสสาวะ มีน้ำตาลกลูโคส แปลว่าไตนักเรียนทำงานไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ไม่ควรจะออกมาในน้ำปัสสาวะเวลาที่ทำไมเราไปโรงพยาบาล เราไม่สบายหรืออะไรก็ตามคุณหมอจะตรวจน้ำปัสสาวะนะคะ เขาจะดูว่า ถ้าร่างกายทำการผิดปกติอะไรนะคะ จะออกมาในรูปของปัสสาวะ เขาจะไปตรวจดูมีกลูโคสไหม มีกรดอะมิโนไหม จำได้ไหมตอนป.6 กลูโคสก็คือการย่อยของคาร์โบไฮเดรต กรดอะมิโนก็คือการย่อยของโปรตีนเนาะ ดังนั้นนะคะ เขาก็ต้องมีการดูดกลับสิ่งที่มันจำเป็นนะคะ และสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่ขับออกมาก็คือยูเรีย เมื่อกี้อย่างที่ครู บอกไปนะคะ โอเค ต่อไปโครงสร้างของหน่วยไตท่อรวมนะคะ ท่อรวมก็ หลายๆท่อมารวมกันเป็นปัสสาวะเพื่อส่งออกนะคะ ไปสู่กระเพาะปัสสาวะนะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของระบบ ขับถ่ายที่สำคัญ จะเป็นตรงนี้เลยเนี่ยที่ครูเขียนให้ โอ้โห เรียนเข้าใจง่ายๆเลยก็มีอะไรนะคะ โกโมรูรัส อะไรอีกนะคะ โบแมนแคปซูลนะคะ ซึ่งโกโมรูรัสอยู่ในอะไรคะ โบแมนแคปซูลเนาะ แล้วก็ท่อรวม อันนี้นะคะอยู่ในหน่วยไต แล้วก็ขับปัสสาวะออก แน่นอนว่าโบแมนแคปซูลมีส่วนต้น ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนปลาย ส่วนต้นนะคะ โบแมนแคปซูลส่วนต้นก็ดูดพวกกลูโคสหรือกรดอะมิโน นักเรียนจำได้เนาะ คุณครูทบทวนให้แบบนี้นะคะ เพราะว่านักเรียนยังมีเขาเรียกว่าหลายๆวิชาที่จะต้องส่ง หลายๆวิชาที่จะต้องทำ นี่ไม่ได้ว่าให้จดเยอะนะ การที่ให้เรียนในคลิปวิดีโอนี้ หรือการที่ให้จดในคลิปวิดีโอนี้คือจดใส่สมุดอันที่สำคัญแล้วนำไปสอบให้ได้นะคะ เพราะว่า อาจจะได้มาสอบที่โรงเรียนเป็นการสอบ ปลายภาค เพราะฉะนั้นอาจจะอนุญาตว่าใครดูวิดีโอ แล้วใครจดในสมุดมาเยอะ อนุญาตให้เอาสมุดเข้า ครูนี่แหละวิชาครู อนุญาตให้เอาสมุดเข้าเลย ใครจดใครเรียนคนนั้นได้ แบบนี้เลยนะคะ เอาละต่อไปนะคะ เอาละต่อไป หวังว่านะคะม.2 จะมีได้ประโยชน์นะคะ ได้ประโยชน์กับการเรียนนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ปรากฏว่าระบบขับถ่ายมีถึง 3 EP เนาะ เราสิ้นสุด EP ที่ 3 ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เจอกันวันพฤหัสบดีเวลา 13 นาฬิกา นะคะ จนถึง 12 นาฬิกามามีวันศุกร์เนาะ สลับตารางกับคุณครูนิตยานะคะ ก็จะเป็นคุณครูจะเป็นบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 นะ เอาเป็นบ่าย เพราะว่าตอนแรกว่าเอ๊ะมีปลายมาบอกว่า อ้าวครูขาเปลี่ยนเป็นวันอังคารก็ได้นะ อะไรเงี้ย ครูว่าเดี๋ยววันอังคารครูก็จะไปติดน้องอะไรอยู่ดี ก็เอาตามตารางเดิมนะ ก็มีคลิปวิดีโอให้ ก็อยากให้ม.2 เข้าไปดูนะ ทุกๆคนเข้าดู นะ มันมีประโยชน์ นะลูก อย่าให้บ่นเลยขอร้อง ให้เข้าดูนะคะคนดีนะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันในระบบต่อไปนะ ครูก็จะมีคลิปให้ทุกระบบอะแล้วก็เข้าเรียนในห้องอีก ก็คือใครที่ขยันก็ทบทวนนะคะ ทบทวนในคลิปไปด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย